เรนูนคร ดอนดินทิศ เรนูนคร ดอนดินทิศผู้ไทย สาวสวยโลยน้ำใจ เลิศวิไลในวัฒนธรรม ค่ะ อาพี่น้องคะอันนี้เป็นการแสดงสุดไฮไลท์ของพี่น้องจากเรนูนครนะคะ คือการฟ้อนผู้ไทยเรนูนคร เอามาแล้วกันปรบมือเป็นจังหวะน้ำกันดีกว่าพี่น้องเฮ้ย เอ้า เสกกันไม่ได้ สิบสี่สิบห้านะคะเมื่อนี้ผู้ไทยโลก อาเพื่อปรบมือกับมือเธอหลังพะโลยนะพี่น้องเด้อ อ้าว ท่ารำนี้เราเรียกว่า ท่ารำเพลิน เป็นการเกี่ยวผ้าราศี ระหว่างสาวผู้ไทย และกับนุ่มเมืองเวเรนูนคร เมืองเรนูนครเป็นเมืองต้องมนนะคะ ที่ทุกคนต้องมา มาแล้วก็ไม่ยะเมอ อ้าวเฮ้ย เอ้าเฮ้ย เอ้า สอยกับน้ำมาให้กินนะพี่น้องเด้อ ท่ารำนี้เราเรียกว่าท่ารำม้วน แม่ยิ่ง สามารถเป็นขาลำได้สามเถือ ผู้ชายต้องยืนขาเดียวมีเฮลมนะคะ ลูกหลาน ก็เป็นนักเรียนจากโรงเรียนเรณูนครวิทยานุกูล จากชุมนุมนาฏศิลป์พื้นบ้าน ฝึกสอบโดยคุณครูสุวินาพรหมจันทร์ อำนวยการโดยท่านผู้อำนวยการดรอิทธิพลพลเทพหารนะคะ เอ้ย เฮ้ย พี่น้องผู้เลิกจะฟ้อนนับกับลุกขึ้นโลดก็ได้นะพี่น้องเด้อ อ่าพี่น้องมาจากสุพรรณบุรีไหนคะขอเสียงหน่อย มาหลายแท้ โอ้ พี่น้องจะมุกดาหารอยู่ทางเด้อน้องมุกดา หารเนาะ เพิ่นสงสัยเมื่อโอ้ตะพูนแล้วค่ะเนาะ จะสกลนครนะคะพี่น้องจะสกลนคร ปาดหลายหลายหลาย จะทางกาฬสินธุ์กาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์โอ้ ยังอยู่เนาะ เอาหลายมองหลายว่าง จากประเทศลาวนะคะจะเมืองลาว เออยังอยู่ยังอยู่โอ้พี่น้องอยู่เป็นกำลังใจให้กันก่อนเด้อค่ะเด้อ เฮ้ยเอ้า อ่าถ้ารำต่อไปเราเรียกว่าสายสารวันเตี้ยลง การฟ้อนผู้ไทย มีได้อาจารย์จากนาฏศิลป์ซิเลอร์มาสอน เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นล้วนๆลำเธอแรกนะคะ สิบสามพฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ตอน ในหลวงรัชกาลที่เก้าเพิ่นเสด็จมานมัสการวัดพระธาตุพนม พี่น้องชาวจังหวัดนครพนมของเฮา ก็ได้ไปล่ำ ร่วมทั้งพี่น้องจากทางอำเภอเรณูนคร คุณครูเปรมสินขามาข้างหน้านี่ก็ได้ค่ะนี่นะ เออพี่สมัยพี่สมัยคุณครูมาลกุลนี่มานี่เลย เออ คนผู้ไทยได้เฮาคือในเพิ่นเบานะคะ เฮ้มันซึมเข้าไปในสายเลือด อย่ามันเหมันปิวนะคะ ไปกับสายลม เออซึมในสายเลือดอย่าให้มันไปกับสาย เอ้า อยู่เป็นกำลังจิตกำลังใจให้กันสกอตเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อ่าต่อไป น้องๆนักแสดงเพิ่นกันละมา ตั้งวงเพื่อนี่ละเลิกขู ผู้ชายกันแล้วออกมาเลิกเพื่อกันได้ที่คิดว่าสวยที่สุดงามที่สุดซับที่สุดนะคะ ซับแปลว่าสวย ซับเพิงแปลว่าสวยจริงๆซับกระดอกกระดอแปลว่างามแต่แท้งามหลายงามแห้ง มาเลยนะคะเด้อผู้ใดละมาล่ำนำเส้นเลยค่ะ อ่าเส้นเลยค่ะ ญาติญาตินะคะพี่น้องจากทางสุพรรณบุรี อยากจะขึ้นมาลำก็เชิญนะคะ มาเลยค่ะบินขึ้นมาเลย เฮ้ยเอ้า จากทางสกลนครมุกดาหารกาฬสินธุ์และก็อีกหลายๆมองประเทศลาวนะคะเรียนเชิญเด้อ ให้เฮาวันเวอร์วันผู้ไทยนะคะ เออเงาเดียวกัน อ่าสายสารวัตรเตี้ยลงกะ ต่อด้วยท่า เสือออกจากถ้ำขย่ำหาเหยื่อ เฮ้ย เอา เอาสองตัวก็ได้มูมู อ้อพร้อมกันก็ได้ลูก เออ เออโซ่พร้อมกันเลยเวลาจำกัดเออ เออเกิดไกลนะคะ กับมูมู เออโซ่พร้อมกันเลยลูก เข้ากันละ อ่า มีท่ารำนะคะ ไก่เรียบเรา เลาะเรียบไปเรื่อยๆเลือกเพื่อกระไดในวงนี้ที่คิดว่าสวยที่สุดงามที่สุดซับที่สุด เพื่อนกระโซ่ล่ำมวยโบราณ แสดงความแข็งแรงแข็งแกร่ง เฮ้ย เอ้า อ่าหลังจากเจอแล้วก็ กำลังเลิกอยู่นะคะนี่ เออยังมีฮอต เห็นแล้วก็เจอผู้เลิกงามนะคะ งามที่สุด ซับเพิงนี่เพื่อนกระลงในฐานจระเข้ฟาดหาง โอ้ยผู้นั้นก็งาม ผู้นี้ก็ซับโอ้ยเลิกมีถึก เห็นบ่คะ ผู้ชายเมืองเวเลนุนครและยืนคาเดียวนะคะ แสดงออกถึงความแข็งแรงแข็งแกร่ง เฮ้ย เอ้า และการละโซ่จระเข้ฟาดหางตลอด เพราะว่าเป็นการข่มขู่นะคะห้ามผู้ชายผู้อื่น มายุ่งกับผู้สาวของเจ้าของ โอ้ยเพิ่นใดละบ่เนาะนี่เนาะเลือกยากแท้ๆนี่ เออผู้นั้นก็งามผู้นี้ก็ซับ โอ้ย สอบเบอร์คักๆซะก่อนเนาะ ผู้นี้แมนบ่มื้อนี้เนาะอีลามาตาซิเลยเด้คือสมงามกันนะกะดอ อ่า ยิงสอนลักปากอก แต่งองค์ทรงเครื่อง แล้วก็ ลงด้วยท่าจระเข้ฟาดหาง สังเกตดูนะคะสังเกตเบิ้งนะคะ อ่าสุภาพบุรุษผู้เลิกก็ตามที่มาหลงงานผู้ไทยโลกเด้ออยู่ทางบ้านของ อย่าทดสอบความแข็งแรงแข็งแกร่งกะลอกหนังลงแล้วก็เย็ดขาขวาไปทางหลังเด้อ เห็นแล้วก็ยังเย็ดได้ยกได้ยกก็แสดงว่าสมรรถภาพของท่านนะยังสุดยอดนะคะแต่ถ้าเกิดลงแล้วเลยยกนั้นแล้วมันก็มีหืนก็แสดงว่าหมดสมรรถภาพนะคะอ่าเป็นผู้ปัญญา ของทีม สาวผู้ไทเรณูนคร หลังจากออกมาแล้วสาวผู้ไทเพิ่นกำลังมาทดสอบความแข็งแรงแข็งแกร่งนะคะ ด้วยท่ารำม้วน ฝ่ายยิ่งสามารถเป็นขาล่ำได้สามถือ ผู้ชายต้องยืนขาเดียวตลอดมีเฮลม เฮลมกะ เมิร์ดซิดเป็นเคยผู้ไทย โลเล่ลายใจ อ่าหลังจากนั้นนะคะ ก็จะต่อด้วยท่าบูชายัน สัญญารัก ผู้ชายลุกผู้ยิ่งก็ต้องถอยได้แค่สั้นละ ส้นกัน คนเมืองในเรณูนครเฮายังนับถือผีกันอยู่เด้อค่ะเด้อถูกมือเสียเสียเป็นหมื่น ถูกที่อื่น เสเป็นแสน <laughs> สอนการรักโน่นสงวนตัว เธอหูจักหาอยู่หากิน อันนี้เป็นความงดงามของวัฒนธรรมนะคะ ที่เราได้สอยการสืบสาน เอว หาลำต่อไปนะคะก็คือท้า ถวายพระยาแถน เมื่อนี้นะคะให้เฮากันได้มาพร้อมกันอยู่วัดพระธาตุเรนูก็ขอเดชอำนาจองค์พระธาตุเรนูนะคะปกป้องคุ้มครองทุกท่านเด้อค่ะที่มาเมืองเรนูนครเพื่อได้แต่ความสุข เพื่อได้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเพื่อล้ำเพื่อลอยไปซิเลือกันตลอดปลอดภัย ประกอบกิจการเลือกกะขอเฮอประสบผลสำเร็จทุกประการล้ำลอยล้ำลอยกันสู้ผู้สู้คนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เฮ้ย อันนี้ก็ไม้แท่นก่อนนอแท่นลำ ลูกหลานพึ่งละซอยสืบสารศิลปะวัฒนธรรมผู้ไทยเรณูนครเพื่อคงอยู่กับ คนผู้ไทยทั่วโลกตลอดไป โอ้ ย เฮ้ย เอา เฮ้ย เอา หลังจากนั้นนะคะน้องๆก็จะไปตั้งแถว ขอบคุณท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะคะ ที่ได้มาหลงงานวันผู้ไทยโลกครั้งที่ สิบสี่ อยู่ที่เมืองเวเรณูนคร ขอบคุณท่านนายกสมาคมผู้ไทยโลก ท่านดรวิทยาอิมาลา พร้อมคณะนะคะ ที่ได้จัดนะคะให้ได้งานผู้ไทยโลกที่ยิ่งใหญ่ในคืนนี้ อ่าถอยหลังไปอีกลูกยับยับถอยหลังไปลูก ยับมาอีกยับมาอีก อ่าถอยมาอีก ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ผู้ไทยทั่วโลกนะคะ ที่รับชม การถ่ายทอดสดในคืนนี้ และก็ขอบ